สวัสดีท่านผู้ชมจ้า กับสวัสดีทางบ้านนะจ้าเนาะ กลับมาสู่ช่องอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดมาได้บักหลายเลยพี่น้องเอ๋ยไปยามใดบ่เคยพลาดเลยจ้าพี่น้อง เห็ดเหลืองคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องเอ๋ย เก็บจนว่าขี้คร้านเก็บพี่น้อง ยิ่งย่างเท่าใดทั้งหลาย มื้อนี้ก็เทิงมีดอกน้อยดอกใหญ่ผสมผสานกันนะจ้าพี่น้อง ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูอ่า ห่อห่ออ่าเห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเราก็ผัดใส่เนยซะก่อนจ้าแล้วก็เติมด้วยพริกไทยเนาะจ้าเนาะ ตามด้วยเกลือ หลังจากนั้นเราก็ สับสับหอมแบบนี้เนาะจ้าเนาะเพื่อที่เราสิมาห่อ นี่พี่น้อง สิลองห่อเบิ่งแล้วก็ให้พ่อใหญ่เฮ็ดน้ำจิ้ม แล้วก็ห่อด้วยผักนี่ล่ะหน้าหน้าชนิดนี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เฮ็ด ซอสแล้วเฮ็ด น้ำจิ้ม
Not my tum, not my tummy.
พ่อใหญ่เฮ็ดน้ำจิ้มนะพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรพิเศษ เห็ดก็ได้หลายคือเก่าล่ะจ้าเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เห็ดหน่อยบ่หลายก็ เบิ่งเอาพี่น้องสองถาด <laughs> อยากเก็บไม้ผู้ใดกินที่พี่น้องหลายคักหลายแน่ อันนี้ก็ตากแดดพึ่งไว้ล่ะจ้าให้มันแห้ง ยามนั้นอัน พ่อใหญ่ก็สิได้เฮ็ดกินตอน หิมะลงนะจ้าเนาะเพราะว่าช่วงหิมะลงนี่ มันสิบ่มีเห็ดนะจ้าเนาะก็เลยต้องเก็บมาตุนไว้ ใส่ขวดโหลไว้เนาะจ้าเนาะช่วงนี้ก็มีแดดนะคะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็แดดออก อืม
You want butter inside or you just
Butter but I put already but you can put more.
you need a you need a lot.
Yeah, but I I low ไหม I low I don't make quality like you European.
No, but it still has to cook in butter to get good taste.
Okay. Yeah, you can do. นี่พ่อใหญ่ใส่เนยอีกพี่น้อง มันสิแซ่บเนาะจ้าเนาะเห็ดแคนตาเวลอบเนยเขาเอิ้น เห็ดแคนตาเวลอบเนย ห่อด้วย ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พี่น้อง นี่ สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหลอดกินจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหลอดกินก็สิมีนี่ล่ะ ผักก็สิห่อสดๆเลยพี่น้อง ต้นหอมพวกนี้ล่ะ ห่อสดๆเลยเนาะจ้าเนาะ เบิ่งวิธีการทำ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันปูนี่ทอดใส่ไข่ แกงสดน้ำร้อนๆกินก็แซ่บคือกันจ้า เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้าเด้อ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาใหม่ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจทางช่องเนาะจ้าเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหลอดห่อด้วยเห็ดมันปูไส้ผักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวหอมเฮานี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า